ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมีเรื่องมาแชร์ เรื่องหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคือว่า เหมือนเรามีบ่อน้ำและบ่อน้ำเราไม่ค่อยสะอาดนะครับไม่ค่อยสะอาดและเวลาเราตักจะรดน้ำหรือให้เป็ดให้ไก่กินก็ดูครับมันจะมีเศษใบไม้เศษใบหญ้าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ ครับนี่ นี่ครับใบหญ้า แล้วเราให้เป็ดกินไก่กินก็อาจจะดูไม่สะอาดไม่เรียบร้อยครับไม่สะอาดดูไม่ดีดูไม่ดีก็แล้วกัน แต่ผมมีวิธีการ ง่ายๆครับที่จัดการได้ขยะตรงนี้แล้วจะได้น้ำที่ไม่มีเศษใบไม้เศษตะกอนอะไรเยอะแยะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการผมครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการการแก้น้ำฝุ่นเศษใบไม้เศษขยะหรืออะไรสักอย่างครับแล้วทำให้น้ำ เศษตะกอนน้อยลงครับจากเศษตะกอนใหญ่ๆพวกตะไคร่น้ำอะไรเนี่ย น้อยลงครับมีวิธีการง่ายๆนี่ถังครับ ให้นั่น สระน้ำที่ผมใช้รดน้ำต้นไม้ครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ ก็มีครับเนี่ย มุ้งเขียวไว้กันเป็ดกันไก่หรือ กันปลาอะไรครับแค่ง่ายๆเลยครับเนี่ยปุ๊บใช้มุ้งเขียวครับ มุ้งเขียว นี่คือว่าถ้าเราใช้ชั้นเดียวก็จะมีตะกอนอีกครับผมจะพับสองชั้นครับ เพื่อจะทำให้ตะกอนมันน้อยลงครับสองชั้น แล้วมุ้งเขียวนี่ก็เป็นเศษๆที่เหลือครับ จะไว้ตากข้าวได้ครับนี่ ก็เลยปุ๊บอย่างนี้ครับปุ๊บ ลากมาให้ชิดตลิ่งนะครับตรงนี้ ชิดตลิ่งหน่อย นี่เราถังเรา ก็ตักเลยปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีแต่น้ำใส ไม่มีเศษใบไม้เข้ามาเลยครับ ครับ นี่ครับ ครับเนี่ยเป็นน้ำใสหมดเลยครับ เราจะได้น้ำใสแล้วไม่มีเศษใบไม้ตะกอนก็น้อยน้อยมากเลยครับ เราสามารถเอาไปให้เป็ดให้ไก่กินได้แบบสบายใจครับไม่เลอะไม่อะไรรู้สึกดีครับ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับที่ประสบการณ์ที่เอามาแชร์บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้ก็เป็น เทคนิคเคล็ดง่ายๆครับที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจนะครับเพจความรู้การเกษตรง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้แล้ว ไม่ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ เป็นการประหยัดต้นทุนเรา แล้วเป็นเคล็ดลับที่ส่วนมากผมก็อาจจะคิดเองบ้างดูมาบ้างแล้วดัดแปลงมาบ้างครับ ก็คอยติดตามดูครับเดี๋ยวจะมีอะไรอีกเยอะครับที่จะปล่อยไป ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ